มาดูเนื้อบรมพุทโธนะครับ กิ่งหลวงปู่ทิมครับ องค์นี้สร้างแค่9องค์ครับมีส่วนผสมดังนี้นะครับทองคำ 0.106% นะครับเงิน 0.05% นะครับทองแดง 71.67% นะครับสังกะสี 28.25 นะครับ พาเลเดียม 0.055% ครับนิกเกิล 0.005% ครับ แมกนีเซียม 0.673% นะครับ นี่นะครับ เนื้อนะครับนี่ฮะ ดูนะครับ เหมือน พิมพ์กรรมการนี่เหมือนกันแทบทุกอย่างนะครับเพียงแต่เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อพิเศษนะครับ สร้างคล้ายพระพุทธรูปครับ และทำไมเนื้อบรมพุทโธ ทำแค่9องค์นะครับเพราะเป็นเนื้อพิเศษครับแจกเฉพาะกรรมการนะครับ ไม่มีทำในกริ่งชินบัณชรองค์เล็กนะครับไม่มีนะครับ ว่าเป็นเนื้อพิเศษนะครับ สร้างด้วยจำนวนน้อยนะครับฉะนั้นจะไม่มีทางว่าจะไปอยู่ตาม ธรรมดาทั่วไปนะครับเห็นไหมฮะ ลักษณะนะฮะหล่อแบบหลวงพ่อเงินนะครับ แบบพิมพ์ขี้ตานะฮะประกบบล็อกสองข้างครับ และ เนื้อนี่ครับเป็นเนื้อ คล้ายๆกับ หลวงปู่หมุนนะครับกิ่งหลวงปู่หมุนนะครับเนี่ยฮะต้นแบบของหลวงปู่หมุนนะครับและหลวงปู่หมุนท่านสร้างแค่เติมไปนิดหน่อยนะครับ เห็นไหมครับว่าเนี่ย ลักษณะนี่ เหมือนกันทุกประการครับ เป็นลักษณะของ หล่อและตอกนะครับจะมีโค้ตอกนะครับวัดละหารไร่นะครับ เหมือนพิมพ์กรรมการทุกอย่างนะครับ ฮะเพียงแต่เนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อ ทองเหลืองนะครับผสมทอง และเนื้อเนี่ยถ้าขยายปุ๊บคุณจะเห็นว่า จะเห็นทองแดงผสมนะครับค่อนข้างจะชัดเจนครับเพราะเนื้อเนี่ยหล่อที่วัดไม่ได้หล่อโรงงานนั้นการเข้ากันของเนื้อจะไม่เข้ากันโดยสมบูรณ์นะครับจะดูตามภาพขยายครับนี่ดูตูดนะครับ เนี่ยตูดเนี่ย นะครับ เห็นไหมครับว่ายันเนี่ยท่านชัดเจนครับเป็นยันตอกและโคสาราเนี่ย ซ้ายขวาต้องมีนะครับ และยันนี้ต้องชัดเจนและคำว่าชินบัญชรเนี่ยเป็นลักษณะของ การต่อครับไม่ใช่ปั๊ม ดูลักษณะการต่อการปั๊มนี่ดูง่ายครับ เห็นไหมครับ ตูดนี้ลักษณะเหมือนกันครับ เหมือน พิมพ์กรรมการทุกอย่างครับ เนื้อเนี่ยจะสร้างน้อยกว่าเนื้อทองคำ เนื้อทองคำเนี่ยสร้างถึง13องค์ เนื้อนี้สร้างแค่9องค์ครับ เนื้อนี้ ต้องมีนะครับเจอเลยนะครับต้องมี เงินทองนาคนะครับ เนี่ยพอขยายปุ๊บคุณเห็นไหม เนี่ยเนื้อเนี่ยจะไม่เข้ากันเท่าไหร่นะครับถ้าขยายปุ๊บจะเห็นนะครับทองแดงเหลื่อมออกมานะครับเนี่ย และทองเหลืองนี่เกิดจากการผสมสังกะสีกับทองแดงนะครับ ผสมกันจะออกเป็นทองเหลืองนะครับ และทำไมเนื้อเนี่ยถึงมีคราบมันวาวนะครับ เนื่องจากผสมพาลาเดียมครับพาลาเดียมเป็นส่วนผสมสำคัญของ เครื่องประดับอัญมณีครับทำให้เกิดความสุกวาวนะครับ ทำให้เนื้อเนี่ยออกเป็นทองเหลืองครับเห็นไหมขยายปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นเนื้อที่ไม่เข้ากันนี่คือหล่อจากวัด ถ้าหล่อโรงงานเนี่ยเนื้อมันเนี่ยจะ smooth เท่ากันหมดเลย นะเนื้อเป็นสีเดียวกัน พอหล่อ โรงงานเนี่ยเนื้อนี่ จะเป็นเนื้อเดียวกันครับถ้าหล่อ วัดเนี่ยคือ เอาส่วนผสมเนี่ยค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ แล้วก็ค่อยๆหลอมนะครับนั้นการเข้ากันของโลหะเนี่ย จะไม่ทางเข้ากันโดยสมบูรณ์ครับจะมีการเหลื่อมของบ้างของเนื้อพระครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือการเนื้อหล่อนะครับต้องมีคราบนะครับ เนี่ยการหล่อของโลหะต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ คราบเบ้านะครับชัดเจนชัดเจนครับคราบเบ้า ครับ เปอร์เซ็นต์เนี่ย จะมีทองแดงถึง 71% นะครับ เนี่ยแล้วก็จะมีทอง หลวงปู่ทิม ทุกองค์นะครับ ต้องมีทองเป็นส่วนผสมนะครับ ถ้าองค์ไหนตรวจไม่เจอทองเนี่ย ตีเกได้เลยเพราะว่าท่านบอกแล้วจะมี น้ำทองน้ำเงินนะครับน้ำนาคผสมกันนะครับ นั้นต้องมีทองทุกองค์เนี่ยเห็นคราบไหมครับทองแดงออกจากทองเหลืองนะครับเนี่ย และคราบสนิมนะครับอย่างเงี้ย คราบสนิมออกแดงครับออกแดงแดงดำแต่จะออกค่อนข้างจะน้อยนะครับเนื่องจากมีการผสม พาลาเดียมเนี่ยทำให้เกิด การเกิดคราบเนี่ยค่อนข้างจะน้อยกว่านะครับ เนี่ย เห็นไหม คราบเบ้านะครับคราบการหล่อนะฮะ ถ้าขยายแล้วคุณจะเห็น คราบชัดเจนครับเนื้อชัดเจนฮะนี่คือเนื้อพระ หล่อวัดครับไม่ใช่วัดหล่อโรงงานถ้าหล่อโรงงานเนี่ย เนื้อเดียวกันหมดเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเกศาครับต้นคอครับจะเห็นคราบเบ้าการหล่ออยู่ นี่นะครับ คราบหล่อวัดจะไม่สมบูรณ์นะครับ จะมีการดำๆด่างๆแล้วก็มีการตกสะเก็ดตกตะกอนบ้างนะครับ จะไม่เรียบเหมือนโรงงานนะครับเนี่ย นี่ครับนี่คราบนะครับ ไม่ได้ผ่านการตกแต่งนะครับ นี่ดูนะครับ ส่วนรายละเอียดพิมพ์เนี่ยดูจาก คลิปเก่าได้นะครับผมอธิบายไว้หมดแล้วเพราะว่า กริ่งกรรมการกับกริ่งเนื้อบรมโทเนี่ยลักษณะพิมพ์เดียวกัน โค้ดเดียวกันนะครับ จะไม่ต่างโค้ดนะครับ ลักษณะที่เหมือนกันเลยเพียงแต่จำนวนการสร้างเนี่ย ต่างกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ กิ่งเนี่ย กรรมการจะใหญ่กิ่งกับชินบัญชรใหญ่กว่าครับส่วนใครที่บอกว่า กิ่งเนื้อบรมพุทโธเนี่ยเป็นเนื้อ ออกแบบนั้นแบบนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าสร้างจำนวนน้อยและการสร้างเนี่ยจะเป็นเนื้อทองนะครับเป็นเนื้อทองคล้ายๆทองดอกบัวครับนะครับ เห็นไหมครับ และเม็ดเนี่ยครับต้องสมบูรณ์ครับแล้วดูอักษรครับตอกนี่ชัดเจนครับเห็นไหม การตอกนี่เขาชัดเจนครับ มีรอยบุ๋มรอยยุบเนี่ยของตัวอักษรเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ตูด ปิดตูดเนี่ย จะเหมือนกิ่งกรรมการครับเพราะทำลักษณะเดียวกัน แต่ตูดเนี่ยจะปิดต่างกันครับ ออกนี่ลักษณะจะเป็นตูดเงินนะครับแต่ว่าเนื่องจากอยู่ผ่านมานานครับมันเลยออกสีดำนะครับเพราะว่า ลักษณะของ ออกไซด์ของเงินนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับเดี๋ยว ดูตูดนะครับนี่ฮะ ลักษณะเหมือนกันเลยครับเหมือนกับองค์กรรมการเลยเพราะว่าตูดลักษณะเดียวกัน นะครับ ดูนะครับเห็นไหม คุณเห็นเนื้อทองแดงออกจากเนื้อทองเหลืองขององค์พระครับ เนี่ย ดูเป็นตัวอย่างของการหล่อพระวัดได้นะครับ และนี่ดูโคนนะครับ นี่ยันนะครับยันที่เขาตอกนะครับเนี่ยชัดเจนนะครับ การตอกยันเนี่ยอักษรนี่ชัดเจนครับ นะครับ ในโคศาลา จะมีทั้งซ้ายทั้งขวาครับ ไม่มาถ้าเป็นของธรรมดาเนี่ยจะมีศาลาเดียวถ้าเกิดเป็นของกรรมการเนี่ยเนื้อแบบเนี้ยจะมี2ศาลา นะครับที่ตูดนะครับแล้วก็ข้างบนอีกหนึ่งเท่ากับ3ศาลานะครับเดี๋ยวดูอักษรฮะการตอกฮะ รอยบุ๋มนะครับรอยบุ๋มตัวอักษรต้องมีครับเนี่ย นี่ดูเลขนะครับนี่ดูยันนะครับ ชัดเจนนะครับ ยันนี้เป็นยัน ของท่านนะครับ เป็นยันที่แบบลักษณะเป็นโลโก้ท่านเลยดูตูดครับว่า ตูดเนี่ยปิดสนิทนะครับ เชื่อมปิดสนิทกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ ดูตูดนะครับแล้วดูอักษรนะครับ ชัดเจนนะครับ ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ หาไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามีแค่9องค์ ผมเอาเป็นตัวอย่างของการหล่อเนื้อพระให้ดูดีกว่านะฮะ แล้วก็ไม่ต้องถามนะครับว่าปล่อยไหมไม่ปล่อยนะครับหรือเอาเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆ นะครับ ว่าพระหล่อโรงงานว่าพระหล่อวัดต่างกันยังไงและนี่ครับ อักษรที่ผ่านการตรวจมาครับเห็นไหมมีทองครับและนี่ ตลับวัดครับของแท้ครับมีตลับมาด้วยครับเนี่ย ตลับเก่าเลยครับเนี่ยบอก วันที่สร้างครับ วันที่สร้าง ขอบคุณครับขอบคุณที่ได้รับชมนะครับขอบคุณมากครับ